พูดถึงเรื่องเงิน Digital Wallet เนี่ย
อืม
นะฮะทำไปทำมานี่มันจะช้ากว่าที่ที่รัฐบาลบอกว่าจะช้าหน่อยนะรอหน่อยนะอะไรประมาณเนี้ย
มันจะมีเปล่าไม่รู้
นะครับเพราะเพราะนั่นน่ะสิครับนะฮะคืองบประมาณเนี่ยปีหกเจ็ดเนี่ยจะเข้าสภาผู้แทนวาระสองสามในยี่สิบ
<laughs>
ยี่สิบสองมีนา
อืม
นะครับแล้วกฎหมายเนี่ยนะจะเข้าสู่กระบวนการของสภาเนี่ยอย่างช้าก็คือปลายเดือนมีนาคมนะฮะนี่ยังไม่นับคิวที่จะต้องโดนอภิปรายทั่วไปจากทั้งสววันที่ยี่สิบห้าทั้งสสวันที่สาม สี่เมษาแล้วปิดสมัยประชุมไปอีกสองเดือน
อ่าปิดสมัยประชุมเมื่อไหร่ล่ะ
นะครับ ปิดสมัยประชุมประมาณสักวันที่สิบมั้ง
อ่า
นะฮะสิบเมษาเข้า
แล้วมันจะ แล้วพรบพรบมันจะเข้าทันได้ไงไม่มีทางทัน
เข้าสู่เท นั่นน่ะสิครับ นะฮะคือคือเข้าพรบจะเข้าสภาเอ่อเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยอันนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าก็ก็จับตาดูแต่ประเด็นสำคัญคือว่าที่รัฐบาลนะฮะโดยเฉพาะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกว่าร่างพรบ นะครับกู้เงินไว้แล้วเนี่ยนะฮะคำถามคือเข้าครม.เนี่ยนะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่อย่างไร
อืม
นะครับอันนี้อันนี้เหมือนรัฐบาลตลอดหนึ่งเดือนไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยนะ
มัน อ่ะถ้าถ้าเราคิดไทม์ไลน์นะคุณหนุ่มมันมันอีกหลายช็อตมาก
ครับ เออ
คือตอนนี้เขายังไม่ได้สรุปเลย
ใช่ครับ
ก็เพราะนั้นเขาก็ต้องเรียกประชุมไอ้คณะกรรมการยักษ์เขาก่อนนะไอ้ชุดนายกเป็นประธานเนี่ย
อ่า ชุดย่อยเสนอชุดใหญ่ชุดใหญ่เรียกประชุม
มาถ้าชุดใหญ่เรียกประชุมเสร็จอ่ะได้เค้าโครงว่าอ่ะตกลงเราจะเดินต่อหรือไม่เดินต่อรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง
ครับ อ่า อืม ครับ
ร่างพรบมันเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงพอเสร็จจากชุดใหญ่ไอ้ชุดใหญ่นี่ก็ต้องส่งเรื่องเข้าครม
อ่า
เพื่อให้ครมไปพิจารณาอันนี้ก็คือบรรดาพรรคการเมืองเอ่อรัฐมนตรีพรรคร่วมทั้งหลายก็มา
พรรคร่วมทั้งหมดแหละ
วินิจฉัยกัน
อ่า
ว่าจะเอาไหม
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งเอาละถ้าสมมุติบอกเสียงใหญ่ก็ต้องตามแห่ก็เอาตามแห่
อืม
ก็เอาครมอนุมัติ
ครับ
แล้วถึงเอาไปยื่นเข้าสภา
โอ้โห
ดูไทม์ไลน์แล้วมันจะไปทันสมัยประชุมนี้ไหมไม่มีทาง
อ่า
แล้วจะทำยังไงจะวิสามัญเหรอ
ไม่ฮะก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็คงจะต้องเปิดวิสามัญที่นี้เปิดวิสามัญเนี่ยมันติดเทศกาลมหาสงกรานต์
อ่า
เดือนมีเมษาอีกถูกไหม
ก็ ก็ไม่ทันละอ่ะเมษายกไปเลย
อ่า อืม
ทั้งเดือนนี้ไม่มีทางละ
ครับ
ไปอีกทีนู่นพฤษภา
อื
อืม
ม
พฤษภาก็ไม่รู้จะยื่นเปล่า
อ่าอ่าครับ
พฤษภามิถุนาโอ้
อ่า
ดูแล้วมัน
นะผ่านกว่าจะผ่านสภาล่างนะฮะไปสภาบนซึ่งสภาบนตอนนั้นน่าจะเลยสิบเอ็ดพฤษภา
มันมันก็มี
ก็อยู่ในกระบวนการเลือกสวชุดใหม่อีก
อ่าหรือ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 เขาจะยื่นแบบเอ่อพิจารณาร่วมสองสภา
โอ้โห เอ่อร่วมสองสภาอันนี้ก็
เพราะเขาถือเป็นกฎหมายการเงินไง
ก็คือถ้าร่วมสองสภาเนี่ยมันต้องเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะ
อ
ถ้าได้ผมืจำได้
มอืมอืมอืม
นะเว้นเสียแต่รัฐบาลหักดิบออกพรก
ก็ใช่อืม
เออ <laughs> ยังมีความเป็นไปได้อยู่
อืม ซึ่งซึ่ง ซึ่งดูอาการแล้วไม่กล้า
ไม่กล้าใช่ไหม
ฮะไม่กล้า
นะฮะ
ถ้ากล้าทำไปนานแล้วจะรออะไร
กลัวอะไรกลัวอะไร
อ่าจะกลัวอะไร
นะครับ
เพราะนั้นก็ปีนี้ไม่ทันแล้วฮะใครใครกะหมื่นหนึ่งก็
นะฮะ อืม
แนะนำให้ไปซื้อผ้าขาวม้าฮะ
ครับ ผ้าขาวม้ามาคาดคอใช่ไหมอืมอืมอืม
ไม่ทันแล้วฮะ
ครับ